ในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายสัตวแพทย์พืชผลน้อยนาฝายปศุสัตว์เขต ห้า เป็นประธานการประชุมซักซ้อมการป้องกันการลักลอบเคลื่อนย้ายสัตว์ตามแนวชายแดน ร่วมกับหัวหน้าด่านกักกันสัตว์ทุกด่านในพื้นที่เขต ห้า พร้อมด้วยปศุสัตว์จังหวัดเชียงใหม่ ปศุสัตว์จังหวัดเชียงราย และปศุสัตว์จังหวัดแม่ฮ่องสอน เพื่อเข้มงวดป้องกันการลักลอบเคลื่อนย้ายสัตว์นำเข้าตามแนวชายแดน รวมถึงติดตามผลการดำเนินงาน ปัญหาอุปสรรคโครงการเบอร์หูชายแดน และเฝ้าระวังโรคระบาดสัตว์ในพื้นที่เพื่อป้องกันการเกิดโรคระบาดสัตว์ ได้แก่ โรคปากและเท้าเปื่อย โรค lumpy skin และโรคแอนแทรกซ์ที่มีรายงานการพบผู้ป่วยที่อำเภอดอนตาล จังหวัดมุกดาหาร ซึ่งในพื้นที่ปศุสัตว์เขต ห้า จากการเฝ้าระวังและค้นหาโรคยังไม่พบโรคดังกล่าวในพื้นที่แต่อย่างใด ทั้งนี้เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคภายในประเทศ และประเทศที่นำเข้าสินค้าปศุสัตว์จากประเทศไทย โดยได้รับความร่วมมือจากผู้ประกอบการเป็นอย่างดี